ความ
ตื่นเช้า
มาอย่างสดใส
อืม
เฮ้ย อันนี้เราเป็นคนตอบแหละ
เย่เย่โยโย่ ได้ได้ฟดไฟ
กดไฟ
เฮ้ยปลดไฟไป
เพี้ยน
ทุกอันเลย
เพี้ยน
เป็นฝดไฟกันหมดเลย
แย่แล้วคนไฟไม่ทันนิ้วสั้น เนี่ย
มอร์นิ่งเลย
มอร์นิ่ง
ตื่นนอน
นอน
ก็ยังตื่น
กดไฟหายไปแล้ว
เออตื่นเช้าก็ไม่ได้แล้วนะ ตื่นนอน
เออ
ไปไปไปพี่เบงพี่เบงแมวกินหนู
แมวกินหนูอ๋อ
อ๋ออันนี้คือกินไปแล้วใช่ปะ
กินไปแล้ว
กินเหรอ
นี่เลือดขาดเลย
เฮ้ยเนี่ย
งำงำ
แล้วมันมีกินทำไม
เฮ้ย
อันนี้ไม่ได้กิน
อันเนี้ยมันดูน่ากิน
ไอเด๋อไง
เออเพี้ยนตรงนี้
แรง
ก็ว่าตาไปเด๋อมา
หิวอะ
ทำไมเป็นร้องไห้ไปแล้ว
ไปแล้ว
ก็เห็นเขาแค่กำลังงำเฉยๆอะ
แมวกลัว
แมวกลัวหนู
อันนี้น้ำตาเหรอ
น้ำตาเหรอ
พี่กบร้องไห้แล้ว
ร้องไห้แล้ว
ฮะ
อยู่ตรงนี้
คืออะไรอ่ะ
อุ้ยพี่กบ
รู้แล้วว่าอันนี้กลายเป็นอะไร
กูรู้แล้ว ความเหี้ยมันเกิด
อะไรอ่ะ
กลายเป็นแมวไปแล้ว
ปิง จบปึ้ง
ใส่สีให้ด้วย
แมว
บาบอที่สุด
ซุปเปอร์แมนเป็นชุดทหาร
โอ้โห
เนี่ย เนี่ย
โอ้
ทำไม
โอ้
ไม่เห็นมีกางเกง
มันมาแบบนี้นี่เอง
มันผิดที่ฉันเอง
เป็นซูเปอร์แมนยังได้อยู่นะ
เออทุกคนยังเหลือซุปเปอร์แมนอยู่
อะไรวะ
เฮ้ย
ท้ายคนสุดท้ายว่าไปซุปเปอร์
ซุปเปอร์สน
ไอ้ โซซาลี
ซุปเปอร์สนคืออะไรวะ
ไม่รู้ ก็งงว่าคืออะไรอะซุปเปอร์สด
โอ้ยนี่ได้อยู่
เฮ้ยอันนี้ของเอ็มเหรอ
ว่าต้องเป็นคนนี้
เอ็มเอ็มรอดูคำตอบนะเอ็ม
คืออะไรวะ ยืมเพื่อนมา ลองนายก
เดี๋ยววาดตามอะไรเนี่ย
ดูดิมือถือมันโดนจำกัดแค่จอเล็กนิดเดียว
ไม่รู้ไม่รู้ ตามมีสัตว์
ทำไมอันนี้ไม่เพี้ยนดีจังเลยอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้
ช้าง
ช้างปั่นจักรยานอ๋อ
เฮ้ยเราวาดอยู่นะ
เอ้ยอันนี้อันนี้ได้มาตรงอยู่นะ
ตรงตรง
เออ
อันนี้ไม่พลาดเชื่อว่าไม่พลาด
ตรง
ทำไมงวงแปลก
นี่ใส่สีให้ด้วย
มาเติมสี background
โอ้ยนี่มีงานให้ด้วย
เห็นไหม
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
อ๋อ
สี เอาว่ะ
อุ้ยโอ้โห
เอ้ยได้
เอ้ยได้
ได้ได้ได้
ๆอ้อสุดยอด
เอาว่ะอันสุดท้ายเข้า
ข้าวหมูแดง
ข้าวหมูแดง
โอ้
วัวไม่ใช่ละ
กลายเป็นส
อย่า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 
พี่อุ่ม กลายเป็นสเต็กเนื้อเลย
เรากลายเป็นไส้กรอกแล้ว
จริงเหรอ
ตอนแรกอะนึกว่าทะเล
เออเนี่ยเรานึกว่าไส้กรอกเนี่ย
แน่
ทำไมมันมาเป็นอย่างนี้เลยไส้กรอกทำไมฉันได้กินข้าวหมูแดง
อุตส่าห์ วาดหมูแดงไม่เป็นน่ะอุตส่าห์เปลี่ยนเป็นเนื้อแดง
เป็นไส้กรอกเลย
ไส้กรอกมัน
ทำไมฉันได้กินไส้กรอก มังสวิรัติ ไส้กรอกหนูไม่กินมา
หมู
ไม่ต้องมังสวิรัติ
มนุษย์หิมะ
มนุษย์หิมะไม่เห็นได้ว่าอันนี้เลย
ไม่มา ลงเอล่า
น่ารักจังเลย
มนุษย์หิมะจริงเลย
มนุษย์หิมะมากเลยนะ
แย่แล้ว
ไอ้เฟิร์น
โห
เออรู้แล้วว่ากูตอบอะไรนี่ไง รู้แล้ว
เอลใช่เอล
ไอ้บ้านน้องเอง
น้องแหละ <laughs> พี่มิวเบียดขอโทษขอโทษ
จะอีโกเลย ทำไมมันไปไกลขนาดนี้
มนุษย์หิมะ
เนี่ยว่าตรงตัวมากเลยนะมนุษย์หิมะเนี่ย
ดูดิ
ขี่เสเนี่ยคืออะไรเลย
เดี๋ยวมันก็ผิด
เหลียงคืออะไรวะ
เสลี่ยงคือรถเหรอ
ที่นี่ไงใส่เสลี่ยงไปเนี่ย
ต้องเดอะมอลล์ อุ้ยเดอะมอลล์ด้วย
เสลียงคืออะไร ไม่รู้จัก
แต่นี่ยังกลับมาเดอะมอลล์อยู่นะเดอะมอลล์บางกะปิ
คือบอกอะไร
อ่ะรอดูเลย
กลับมาเดอะมอลล์อยู่
เกียร์ตา
ไม่พ้นไม่พ้นเธียเตอร์
ไม่พ้น ภูเขาทะเล
เอ๊ะ
ตายแล้ว
มันจะมีการเข้าใจผิดเยอะ
ไม่
นั่นไง
จะต้องคิด
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเหรอพวกเขา
ภูเขา
อ่
นี่
ทำไม
าแย่แล้ว
นี่
แย่แล้ว
อันต่อไป
นี่
แย่กว่า
ไม่น่าเติมฝอยปลาเลยอ่ะ
พี่แบงค์เย่
นี่เว้ย
โอ้ย
พี่แบ
ง
ไปยัง
ไก่จิกเด็กตายวันบางโอ่งเฮ้ย
ไก่เด็กเราโอ้ย
เฮ้ยได
ได้ได้
้
เราขาดปากอก <laughs> ราชบุรี
ราชบุรี
มีโอ่งด้วย
ไก่จิกเด็กตายเออ
ปากโอ่งไปไหนอ่ะ
พิมพ์ไม่ทัน
นี่ไงเขารู้ได้ไงว่าเป็นไก่จิกเด็กตายว่าเป็นรูปนี้เห็นป้า
เออนั่นดิเออใช่มันเห็นให้ให้คะแนนอยู่ไง
เอ้ยมีติ๊กถูกด้วย
ทำไมมันไม่ <laughs> มันไม่ให้เราอ่ะ แต่ว่าไก่เราไม่เหมือน
มีติ๊กถูกด้วยอะ
เออ
คืออะไรอ่ะ
ตรงตามอันนี้เปล่า
คือพี่เล
ไทย
กินข้าวกับแก้ว
พิมพ์ต่อจากพี่เอ็มถูก
ไม่พ้นน่ะไม่พ้นน่ะ
นั่นไงว่าแล้วว่าต้องเป็นพี่โอ
กับแก้วจริงด้วย
เราหาข้าว
ใส่เวลาไปเลย อะไร
แก้วหาย
ทานอาหารเย็น
แก้วหาย
เปลี่ยนไปแก้วไปไหนอ่ะจุดประสงค์ของเราไปไหนอ่ะ
ไปแล้ว แก้ว
ตอนแรกนึกว่าจะ
หายไปแล้ว
หายไปแล้ว
นึกว่ากินอยากกินชาไข่มุกด้วยซ้ำ
เจอไข่มุก
แก้วแบบแก้วชาไข่มุกแรก
แก้ว
อืม
ไปดูแมวที่ห้องเรา
ไปดู ไปเนี่ย
แล้วกูว่าอะไรไปวะ
นี
อื่
อ๋อได้อันนี้
ม
นี่
ไปหา
อ๋อ
อยู่
พี่โอ
นึกว่าให้เลือก
โหหมดกันเลยประโยคยอดฮิต
หิวข้าว
พี่โกงทำไมมันหิวข้าวได้อ่ะ
แมวเรียกไง
มีคนได้อยู่ค่ะ
หมดกัน
หมด